สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตเช้าวันจันทร์ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาจากปัจจัยหนุนเงินดอลลาร์อ่อนค่าและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลดลงและความผันผวนของบิตคอยน์ด้านทองในประเทศนะคะทุบสถิติสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องในขณะที่เงินบาทเช้านี้นะคะอ่อนค่าบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยบวกต่อทองในประเทศฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์โดยจะมีแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์หากผ่านไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ด้านแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทขายออก สองหมื่นแปดพัน บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท สิบสอง สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับบวกขึ้นไป หนึ่งร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ราคาทองคำณช่วงเวลานี้นะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะแต่ว่าบางครั้งนะคะแม่สินอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ